สวัสดีค่ะ พี่นก อาภา อารยวัฒนาเวชจากร้านครัวดอกไม้ป่านครปฐมนะคะ ค่ะ ร้านเราเปิดมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ มีทั้งอาหารป่าอาหารไทย ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ซึ่งมาทานครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำไปเลยค่ะ เมนูแนะนำร้านเรานะคะ จะมีปลาช่อนโฮคือ ซึ่งเผ็ดร้อนจัดจ้าน แล้วก็ไก่ไทยผัดหน่อไม้ หมูแดง หมูแดงนี่เลิศเลยค่ะ อ่าค่ะอ่าร้านอาหารที่ฮ่องกง ถ้าเขามาเมืองไทยเขาจะแวะ แวะมาซื้อเลยค่ะ ทีหนึ่งห้าโลสิบโลไปฝากเพื่อนบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีชูชีปลาคังนะคะ ชูชีปลาคังนี่ก็ลูกค้าจะติดใจค่ะ แกงคั่วหอยขม ที่แปลกไปคือ ผักขมอบชีสค่ะ มีค่ะ ผักขมอบชีส ลูกค้าบอกว่าอร่อยกว่าชื่อดังค่ะ ร้านเรานะคะจะบริการเป็นกันเองนะคะ แบบครอบครัวเลยค่ะ ซึ่งร้านเรานี่จะ บริหารกันแบบครอบครัว ถ้าลูกค้ามาทานแล้วก็ ประหนึ่งว่ามาใน มาในบ้านตัวเองเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าที่นี่จะทานไปทานมาก็จะเป็นเพื่อนกันหมดแหละค่ะ ค่ะ ยุคนี้สมัยนี้ด้วยวิถีต่างๆ เช่นโรคติดต่อ ร้านเราก็มีวิธีป้องกันคือ ร้านเราจะไม่เปิดแอร์เลยนะคะ โต๊ะเราก็ตั้งห่างๆกัน ซึ่งลูกค้าท่านใดมาทานแล้ว ถ้าจะออกจากร้าน ออกจากร้านไปแล้ว ทุกโต๊ะไม่ว่าจะเป็นคนกันเองหรือคนข้างนอก เราก็จะฉีดแอลกอฮอล์ทั่วโต๊ะ สักสิบนาทีเราค่อยเก็บจานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กลัวแล้ว ไม่กล้ามา ขอเชิญให้ลองมาที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ ด้วยความสะอาดทุกโต๊ะเราจะฉีดแอลกอฮอล์ซึ่งปิดร้านแล้วเราก็จะฉีดเดตตอทั่วทั้งร้านเลยนะคะ ห้องน้ำเราก็จะฉีดแอลกอฮอล์ตลอดค่ะ ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ถนนราชมังคานะคะ ตึกสามคูหานะคะ อ่าอยู่หลังองค์พระปฐมเจดีย์ หลังโลตัส นครปฐมนะคะ อ่า search ค้นหาได้ใน Google ค่ะ พิมพ์ว่าร้านอาหารครัวดอกไม้ป่าราชมังคานะคะสำหรับลูกค้าในนครปฐมหรือว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านมานครปฐมแล้ว ขอเชิญแวะครัวดอกไม้ป่านะคะ ฝากครัวดอกไม้ป่าไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ